ใครได้พบก็พากันหลงรัก ท่านอ้น วัชเรศร ร่วมรับประทานอาหารกับปราโมทย์ นาครทรรพ จากกรณีเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม วาสนานาน่วม ผู้สื่อข่าวชื่อดัง ได้โพสต์คลิปภาพรายงานว่า ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตระเวนไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง ศาลหลักเมือง วัดหงส์รัตนาราม โดยมีพี่น้องประชาชนได้เจอ และขอถ่ายรูปด้วยความปลื้มใจซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่ง ท่านอ้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ และเผยถึงความยินดีที่ได้กลับมาเมืองไทยในรอบ 27 ปี และบอกประชาชนว่าไม่ต้องกราบ เพราะตนไม่ได้มีสถานะนั้น ล่าสุด นางสุมนทา นาครทรรพ อดีตผู้บริหารของททท.และภรรยาของนายปราโมทย์ นักวิชาการอิสระ ได้ออกมาโพสต์ภาพของนายปราโมทย์ที่ร่วมรับประทานอาหารกับท่านอ้น ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และเผยว่าก่อนหน้านี้ นางสุมนทาได้มีโอกาสติดต่อกับท่านอ้นทางไลน์มาหลายปี ครั้งนี้ได้พบกันแล้ว ท่านอ้นดูเหนื่อยอ่อน แต่ก็ยังคงนอบน้อม อีกทั้งก่อนหน้านี้ วิไลวรรณทวิตศรี รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจการท่องเที่ยวของททท.ก็มีโอกาสเจอท่านอ้นที่ประเทศลาว และได้ขอกอดท่านอ้น โดยที่ท่านอ้นก็ไม่ถือตัว ติดต่อกันมาทางไลน์หลายปี คราวนี้ได้พบกันเสียที ท่านชายดูเหนื่อยอ่อน แต่ยังดูอ่อนน้อม มารยาทดี ใครได้พบก็พากันหลงรัก เมื่อคราวพบกันที่ลาว สาวระดับผู้ว่าการททท.ขอกอดที หน้าตาเฉยเลย